รีวิวจักรยานก็จะมียกนุ้ยส่วนตากล้องอีกสองคนคือไกด์กับฟ้า
เดี๋ยวเขาจะมาปั่น
เดี๋ยวเขาจะมาปั่นให้ดูอีกรอบนึงแล้วก็จะเป็นรีวิวแหวนนะคะ เดี๋ยวเตรียมเชิญ
พรุ่งนี้
รีวิวรีวิวหมาบุญดองนะคะ บุญดองเดี๋ยวกัดค่ะรีวิว ไอไม่ชีไอ
เฮ้ยได้เขียนหรือด้านล่างหรือเปล่าว่าเฟอร์ไอเนี่ยพวกเราสามคนอะไอสี่คน
ตอนนี้ก็จะมาเปลี่ยนตัวนะคะ เปลี่ยนคนปั่นค่ะ
มาฟ้ากับ
อ่ะโยกจะอัดคลิปต่อเลยอัดคลิปต่อเลย
ปั่น ปั่น ปั่นคู่หนึ่งปั่นสอง
อ๋อ
อีกแล้วตลอด
จะปั่นทีละคนไง บอกพอพี่พอพี่ปั่นเสร็จต่อไปก็ไกลไงอ้าวมันหายไปไหนแล้ว
เริ่มเลยนะคะ คนนี้เขากลัวหมาต้องรีบ้ไป
สิบ เกา
เดี๋ยวมันจะกัดตูดดู
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์จุดจุด จุดสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
แล้วก็จะมาเปลี่ยน
ไป
อ่ะอ่ะอ่ะต่อค่ะอ่ะต่อค่ะ
เปลี่ยนตา โอเค
กูก็ร้อนเหมือนกัน
อ้าวโดนฉัน เอาพี่
ขอหน่อยสิ
ครั้งที่สองครั้งที่สอง
สองคนค่ะคันที่สองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นที่ ต่อไป
ต่อไปไกด์
ต่อไปก็ตามมาเลยค่ะ
แค่นี้ก็เห็นแล้วเว้ย แค่นี้ก็เห็นแล้วทางไกลเอ้ยอีห่า ตอนนี้เขากำลังจะมาเปลี่ยนคนนะคะ
มามาไกด์
เปลี่ยนคนปั่นแล้วนะคะ ระวังระวังหมาวุนเดอร์วุนด็อกงับตูดนะคะ
บ้านนี่แหละจะพากูล้มหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลย
เฮ้ยตอนนั้นหนูเอาได้แล้ว
อันนี้แล้วอย่าเอากูล้มเลยไกด์เอ้ย
เราฉลาดเนาะ
เขาจะมาเปลี่ยนตัวกันแล้วนะคะ
เดี๋ยววันนี้เขาจะมาเปลี่ยนตัวกับเราแล้ว
นี่เขาจะมาเปลี่ยนตัวนี่ค่ะเห็นไหม นี่ระวังหมาพูนด็อกนะคะหมาพูนด็อก
ระวังหมาระวังหมางับตูดนะคะ อ่ะค่ะ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวกันนะคะ
เปลี่ยนตัวปั่นจักรยานค่ะ
พี่แบ๊
อย่าพึ่งที่มันร้อน
นอนแล้วไม่เป็นไรเนี่ย
มา
ต่อเลยนะคะ
รีวิวแบตต่อเอ่ยรีวิวจักรยานนะคะ
วิวจักรยานต่อ
หยองจะไปไหน
อุ้ยล้ม
บอกให้
คนนี้ปั่นนะคะคนสวยนิดเดียวนิดเดียวขอนิดเดียวชนะโอ้โห
เห็นที่บอกว่าให้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เออ
เล่นแต่สุนัขเจมลบให้เลยพี่ เขาให้รีวิวแค่ครั้งเดียวนี้รีวิวกับตักครึ่ง
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิว
จับเวลานะจับเวลาสิบ
กลัวหมาพูนด็อก
เดี๋ยวเอายี่สิบนาทียี่สิบนาที
เก้า แปด สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ด
ช้าๆ
สิบหกสิบห้าสิบสี่ สิบสาม
ไกลแล้วพอถึงสิบนาทีก็หยุดก่อนนะ
สิบสอง สิบเอ็ด สิบ
หยุด
เก้า
หยุดก่อน
พี่ยังไม่นับเลยอ่ะ
แต่มีการจับเวลาดิ
พวกเราจะนับเอง เออ ก็นี้ไม่รีวิวสองครั้งแล้ว
ได้ไงก็อย่าทะเลาะกันดี
ไปดิ
เขาเขาจะปอกคออยู่
ฮะ
เขาเขาจะใส่นั่นอยู่
ตอนนี้เรากำลังหนีหมานะคะ อูหมาตัวใหญ่มากเลย เราตามไปดูหมากันเลย
ไม่ถ่ายคนถ่ายนะ
โอ้ชั้นหนึ่งด้วย
พี่ฟ้าอยู่ชั้นหนึ่งด้วยเว้ย เขาวิ่งออกมาได้ก็คงตาย
สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวนะคะ
ครั้งนี้เลยบอกด้วยดิ
เนี่ยเห็นไหมล่ะไอ้แกงก็เป็นอย่างนี้
ที่ตัวเองได้กูยังปั่นรอบเดียวเดี๋ยวแม่งก็จะปั่น กูจะนับบ้าง สิบเก้าแปดเจ็ดห้าสามหกศูนย์
เราก็มาท้ายแล้วดิท้ายแล้ว
มาแล้ว
เอาหมาไปอีกตัวหนึ่งนะคะหมา หมาไปอีกตัวหนึ่ง
อะไรวะกูยังไม่ปั่นอย่างนั้นเลยอ่ะ
ก็ขี้โกงไงบอกว่าไม่เชื่อ
เนี่ย
จักรยานใครนะ เออทำไมพี่เวิร์นไม่เอามา
เฮ้ย
เสร็จแล้ว
หักหลบเลี้ยว
อุ้ย
บ้า
ไม่นึกว่าหมามา ไอพี่บอกห่างหกเลี้ยว
ต่อไปไอ้นี่
ต่อไปต่อไปนี้ไปถึงนู่น
ต่อไปไม้เบส
มันร้อนอยู่ไกด์ร้อนร้อนร้อน
ไม่เป็นไรหรอกตีตรงไหนก็ได้หรอกมีที่หลายที่
เออถึงรถมือไก่ตรงสะพานไง
เร็วๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะรีวิว